สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่สกู๊ปพิเศษรางวัลวรรณกรรมพานแว่นฟ้าพอพานแว่นฟ้าใจใหญ่ครับใจใหญ่จริงๆเพราะว่าหลากหลาย EP ที่ผ่านมานะครับเราคุยกับหลากหลายท่านที่อยู่ในวงงานกระบวนการการประกวดวรรณกรรมพานแว่นฟ้านะครับซึ่ง EP นี้พิเศษต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมเราจะมาเปิดใจแล้วก็พูดถึงมุมมองการส่งผลงานประเภทบทกวีกันบ้างเพราะว่าบทกวีบอกว่าหลายคนเนี่ยนะบอกเลยบอกบทกวีเนี่ยเขียนยากลึกลับซับซ้อนมีของเรื่องฉันทลักษณ์บางทีเป็นไม่มีฉันทลักษณ์ก็มีหรือหลายคนเรียกว่ากลอนเปล่าเนี่ยนะครับนักเขียนเขาเขียนกันยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปคุยกันกับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทบทกวีรางวัลวรรณกรรมพานแว่นฟ้าประจำปี 2567 จะได้เป็นแรงบันดาลใจกันนะครับไปคุยกันครับกับแชมป์เก่าคุณรังสิมันต์จุนริกครับนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นเลยรางวัล ปีที่แล้วที่ได้รับรางวัลพานแว่นฟ้าไปเนี่ยชื่อเรื่อง
บ้านเมืองที่เราท่านอ่านก่อนโตครับผม
บ้านเมืองที่เราท่านอ่านก่อนโต
ใช่ครับ
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตรงไหนครับ
คำว่า เราท่านอ่านก่อนโตเนี่ยนะครับมักจะได้ยินจากหนังสือนะครับที่บอกว่าวรรณกรรมเล่มนี้ควรอ่านก่อนโตนะครับจากข้อความนั้นเลยครับที่มันสะดุดใจแล้วก็หยิบมาขบคิดนะครับแล้วก็เอามาเชื่อมโยงกับความคิดของตนเองครับผม
อ๋อ ครับ ทั้งหมดแล้วเนี่ยพอบอกว่าต้องอ่านก่อนโตทำไมต้องอ่านก่อนโตแล้วอ่านเราได้อะไรหรือว่าพออ่านไปแล้วหลังโตไปเป็นยังไงสู่การเขียนวรรณกรรมประเภทบทกวี
ครับผมก็คือในเรื่องของการอ่านก่อนโตเนี่ยแสดงว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยจะต้องมีความ ตัวละครจะต้องเป็นตัวละครเยาวชนใช่ไหมครับ
หรือเขาจะปลูกฝังอะไรความคิดทัศนคติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเรื่องที่ละมุนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเหตุการณ์หรือความรุนแรงอะไรซ่อนอยู่มักจะมีโลกในแง่มุมที่งดงามหรือถ้ามี
<laughs> ละมุนนะ
ประเด็นอะไรสักเล็กน้อยก็จะมีจินตนาการเข้ามาเชื่อมโยงครับผม
แล้ว เรื่องที่นำเสนอเนี่ยเป็นยังไงฮะจนสู่ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทบทกวีวรรณกรรมพานแว่นฟ้าปีที่แล้ว
ครับก็คือในเรื่องของพอสะดุดกับคำว่าอ่านก่อนโตใช่ไหมครับก็เลยย้อนไปในสมัยที่ตัวเองเป็นเด็กหรือได้คลุกคลีกับเด็กในรุ่นปัจจุบันใช่ไหมครับคือเด็กๆเนี่ยก็จะมีการ ตั้งความคิดว่าบ้านเมืองที่เราใฝ่ฝันที่เราอยากเจอหรือประเทศไทยที่ใฝ่ฝันเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ครับเขาก็ถ่ายทอดมาต่างๆนานา
เป็นยังไง ครับ
ผมก็เลยลองสมมุติสถานการณ์ว่าถ้าเราตั้งหัวข้อว่าทุกคนลองเขียนประเทศไทยที่ใฝ่ฝันซิ นะแล้วก็ต้องเขียนเป็นแผนผังความคิดด้วยนะครับก็เลยรู้สึกว่าเด็กทุกคนไม่ได้ทำแผนผังความคิดถนัดที่จะทำแผนผังความคิดทุกคน หลายคนอาจจะชอบวาดรูปหลายคนไม่ชอบจับดินสอแต่เลือกที่จะใช้คำพูดหรือการร้องเพลงแทนมันก็มีความหลากหลายใช่ไหมครับแสดงว่าใน แนวคิดเดียวกันทุกคนเลือกที่จะถ่ายทอดไปหลายๆแบบครับผม
แต่อยู่บนพื้นฐานของประชาธิปไตยเนาะ
ใช่ก็คือยังอยู่ในแนวคิด
แล้วเขียนกวีด้านประชาธิปไตยยากไหมแล้วเป็นกวีด้วยหลายๆคนคงสงสัยจุดนี้
ครับผมแรกๆเนี่ยรู้สึกยากครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าคำว่าบ้านเมืองหรือการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆใช่ครับใน
ไกลตัวใช่ไหม
ผมเขียนชิ้นแรกตอนอยู่ประมาณม.6 อะนะครับ
โอ้โห
โดยมีแรงบันดาลใจมาจาก ชุดที่ชื่อว่ากระดาษแผ่นดินครับของพี่นิตยาพูลเพิ่มใช่ครับก็เลยโอ้พี่นิตยาพูลเพิ่มเราก็เคยรู้จักมาแล้วก็โอ้โหพี่อยู่ม.6
เนาะตอนนั้นอืม
ขึ้นปี1ก็ได้รางวัลแล้วก็เลยเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เลย ตั้งความคิดใหม่ว่าจริงๆแล้วบทกวีเกี่ยวกับบ้านเมืองมันไม่ได้พูดถึงการเลือกตั้งหรือ เรื่องของผู้ใหญ่ที่มันเคร่งเครียดใช่ไหมครับ
คือไม่ใช่การเมืองจ๋าอย่างเดียวแต่ทุกๆบริบทของสังคมนี่คือการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
อืม
ก็คือถ้ามองไปแล้วเมื่อเราเติบโตขึ้นเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างก็เป็นการเมืองได้ทั้งหมดเลย
ครับ ยากไหมต้องเรียงร้อยฉันทลักษณ์เขียนให้เป็นบทกวีเนี่ย หรือว่าต้องเป็นกลอนเปล่าแม้กระทั่งกลอนเปล่าเองก็ตามหลายๆคนมองเพราะว่าเวทีพานแว่นฟ้าเปิด จริงๆสำหรับวรรณกรรมประเภทบทกวี
ครับ ครับผม มองว่ายากครับถ้าเราเอาใจไปใส่เด็กๆที่เพิ่งเรียนร้อยกรองใช่ไหมครับเหมือนผมก็ สอนเขียนร้อยกรองด้วยฉะนั้นการเริ่มต้นสำหรับเด็กๆหรือแม้แต่ตัวเราในยุคก่อนๆเป็นการเริ่มที่ยากมากเพราะว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนคำและยังต้องมีเสียงท้ายวรรคอีกนะครับ
เสียงไทยวรรคนะครับ
ใช่ครับฉะนั้นถ้า แรกเริ่มเนี่ยในการแต่งเนี่ยก็ถือว่ายากครับแต่ว่าผมอาจจะโชคดีที่ได้เจอครูบาอาจารย์ที่อบรมบ่มเพาะมาตั้งแต่เด็กๆครับก็เลยได้ฝึกในเรื่องของการแต่งกลอนสดมาฉะนั้นในยุคหลังก็เลยถือว่ามีพื้นฐานตรงนี้ก็เลยต้องต่อเติมเรื่องความคิดอย่างเดียวครับผม
ครับ สำคัญที่ฝีมือ
ครับผม
การฝึก
ครับ
การคิดการเขียนสุดท้ายอยากจะให้เชิญชวนตอนนี้ยังมีเวลาครับเพราะว่าเราปิดรับผลงานกันจนถึง 9 เมษายน 2568 เชิญชวนนักคิดนักเขียนตอนนี้หน่อยได้รับแรงบันดาลใจโอ้โหเนี่ยพี่รังสิมันมาคุยกับเราทั้งทีเนี่ยเชิญชวนนิดนึงครับส่งรางวัลวรรณกรรมพานแว่นฟ้าประจำปี 2568 ครับ
ครับผมสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับท่านใดที่ มีแรงบันดาลใจนะครับหรือความคิดที่มีต่อบ้านเมืองหรือการเมืองหรือประชาธิปไตยนะครับสามารถที่จะเขียนได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้ถึง วันพรุ่งนี้นะครับเราก็สามารถเขียนได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ มุมมองของเราเมื่อเราคิดนะฮะและถ้าเราไม่ได้ถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันก็ยังอยู่กับตัวเราแต่เมื่อไหร่ที่เราได้ขบคิดแล้วก็ถ่ายทอดผ่านวรรณกรรมไม่ว่าจะเป็นบทกวีหรือเรื่องสั้นมันจะทำให้ ความคิดของเรานั้นไปสู่สาธารณชนอย่างมากขึ้นนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย คุณผู้ชมอย่าพลาดนะครับ รายละเอียดต่างๆ ติดตามได้นะที่ทีมงานขึ้นบนหน้าจอณขณะนี้ หรือเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook รางวัลพานแว่นฟ้าก็ได้นะครับ ช่วงนี้เรามากันแบบสั้นๆ ส่งแรงบันดาลใจกันสั้นๆ
ครับผม
ขอบคุณคุณรังสิมันต์นะฮะที่มาคุยกันนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
ติดตามกัน EP หน้าครับคุณผู้ชม ช่วงนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ดูโทรทัศน์รัฐสภา กดช่อง 10 ออนไลน์ใกล้ชิดโหลด TP Channel